สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรคะ
ร้านครกยักษ์ค่ะ ส้มตำจิ้มจุ่มปลาแม่น้ำค่ะ
ครกยักษ์ส้มตำจิ้มจุ่มปลาแม่น้ำนะคะ ที่นี่ก็เป็นร้านอาหารซึ่งมีอาหารหลากหลายมากมายเลยนะคะ แล้วก็ที่ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
10:30ถึง 4 ทุ่มค่ะ
10:30ถึง 4 ทุ่มมีวันหยุดไหมคะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดนะคะ ก็ผ่านมาพิษณุโลกหรือว่ามีธุระนะคะ ผ่านมาเส้นทางนี้ อย่าลืมนะคะ แวะมาทานอาหารอร่อยๆกันที่ร้าน
ครกยักษ์ค่ะ ส้มตำจิ้มจุ่มปลาแม่น้ำค่ะ
อาหารอร่อยแซ่บทุกเมนูเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วที่นี่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้บอกแผนที่ตั้งของที่ร้านนะคะเผื่อว่าคนอื่นที่เขาผ่านมาแล้วร้านตั้งอยู่ตรงไหนอะค่ะ
ร้านตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกค่ะ แยกสกัดน้ำมันก่อนถึงปั๊มปตท.ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ถนนเลี่ยงเมืองนะคะเขาเรียกว่าแยกสกัดน้ำมันนะคะ
ใช่
ก็ปักหมุดใน Google ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ปักหมุดว่าร้าน
ครกยักษ์
ครกยักษ์นะคะ ก็จะพามาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินข้าวร้านส้มตำครกยักษ์นะคะ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้เราสั่งเมนูแนะนำของทางร้าน ขอแนะนำเมนูนี้ก่อนเลย เหลาตีนไก่นะคะ นี่ เหลาตีนไก่ แซ่บ นัวน้ำปลาร้านะคะ เลือกได้ใส่น้ำปลาร้าหรือไม่ใส่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาคังผัดฉ่านะคะ ที่นี่มีปลาแม่น้ำหลายชนิดนะคะ ปลาคังปลากดปลาขาวนะคะ เลือกเอานะคะ แล้วก็อันนี้ที่เราลองสั่งมากินก็คือไข่ปลาหมึกลวกจิ้มนะ วันนี้เราสั่งมาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวทานไม่หมดนะคะ ส่วนเมนูอื่นเดี๋ยวถ้ายังไงก็ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวเราจะสั่งเพิ่มนะคะ โอเคค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ร้านส้มตำครกยักษ์พิษณุโลกผ่านไปผ่านมาแวะมานะคะ อร่อย